โอ้พี่นะครับเอาละครับเอาละโอ้บักไงเลย เอาครับเดี๋ยวจะตักพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับโอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ลงท่ง Channel นะครับ สิพามาเบิ่ง สวนเกษตรนะครับเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็น บ่อปลา ปลาดุกเฮานะครับที่ เลี้ยงไว้เวลาที่ มีโอกาสก็หยิบขึ้นมากินนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็น บ่อปลานะครับเป็นบ่อปลาดุกนะครับที่เลี้ยงไว้ เป็น เลี้ยงไว้กินโอ้บ่ได้พี่น้องนะครับ โอ้น้ำติงมันหยุดเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ บ่อปลา เลี้ยงไว้ตาม เวลาที่เรามี อยากกินก็ตักขึ้นไปกินนะครับบ่ได้เอาไปขายไปไสนะครับ แบบลูกไปไทมาแขกไปไทมาคันอยากกินก็ตักไปกิน พอแต่รุ่นนี้ผ่านถ่ายโอนเสร็จแล้วก็ เพิ่นก็สิเอามาปล่อยลงใหม่นะครับน้ำอาจสิเป็นสีแบบจักหน่อยเด้อครับเพราะว่า บ่ได้ ถ่ายน้ำ บ่ทันได้ถ่ายน้ำนะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ถ่ายแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้องอยากเบิ่งโตแล้วนะครับเดี๋ยวสิโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้นะครับน้ำติงมันยุดๆเลย เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งโตครับ นี่ก็เป็นเหยื่อ ทำไอ้เหยื่อหัวอาหารนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้มีเหยื่อธรรมชาติหรอกครับ ไปไสล่ะ มันตื่นบ่มากินแล้วบ่ มามามาล่ะมา โอ้ได้อยู่พุ่นพี่น้อง อ๋อ ปลาบ่กินหัวอาหารจั่งใดบัดนี้ โอ้ตายตายตาย สงสัยตื่น เอาไหมครับ เพิ่นก็เลยสิว่าตัว โอ้พุ่นน่ะพี่น้องมาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้วครับ สงสัยมันตื่นคนครับ มาแล้วมาแล้วเอาคุณเอาเอาคุณเอา คุณครับย่ำหางตัวหนึ่ง ปลาแคะอยู่ครับพี่น้อง ปลาบ่ทุนมันได รอแต่เบิ่งครับโอ้พุ้นน่ะพุ้นน่ะ มาแล้วมาแล้ว ครับมาแล้วมาแล้ว ครับเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวสิตักโซ่ให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาครับเดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับโอ้ อันนี้ปลานั่นตัวนี้ นี่ล่ะ โอ้นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่หลายปลาครับบ่แม่นแต่ปลาดุก ตักให้เบิ่งซื่อๆครับ เอาเบิ่งปลาดุกกันบัดนี้ ถ้าเบิ่งปลาดุกถ้าเบิ่งปลาดุก สงสัยสิอยู่ทางพี่สงสัยอยู่ทางพี่ มิด พุ่นมันไปบ่อนอยู่พุ่น หนองส่ำนี้ก็ตักยาก ตื่นแล้ว พี่น้องครับ เรา ตักบ่ได้ครับเราต้องใช้แบบใหม่ครับ โดยการซีดเบ็ดเอา นะครับ อันนี้บ่ได้ลักซีดเบ็ดเด้อครับ ลักซีดอยู่ห้วยอยู่หนองเจ้าของนี่แหละ โอ้ย ลงใส่น้อยเนาะ เด้อ เด้อ เอาใส่อยู่มีอยู่
เข้ากันกินเดียว
เพิ่นเอาใส่ไว้
นี่ว่ามันเกิดอะไรนะ
เพิ่นมันยุ่งพุ่น
แต่ความเสียเนี่ยอะไรต้องใส่ดิ
ตอดตอดอยู่ นั่นเด้
จะดึงถึง
<laughs> เฮ้ยดึงแฮงโพด ตอดแล้ว
มันบ่หาแต่ได้สิได้ล่ะหำมันดึงไปเฮาก็ดึงขึ้นมาแล้วล่ะเนาะสิไปสิเฮ็ดหยังบ่แม่นปลาเข็ง
โอเค
ดึงให้แหน่เอาแต่แม่
เดี๋ยวท่านได้ติดครับ โอ้พี่นะครับเอาแล้วครับเอาแล้วโอ้บักไงเลย บักอากเลย
เอ้ยติดโผปลากูตายบ่เนาะ
ติดโผติดโผ
กด
กดจังไดล่ะบัดนี้พี่น้องครับ เอาวิ่งมาวิ่งมานี่วิ่งวิ่งจังๆ นี่แม่จังๆวิ่ง นี่ครับ ตัวเมียนเติบด้วยครับ
อ่อนกดอ่อน แต่เฮาบ่กินมัน
มาที่เบิ้งซื่อๆแม่ ขออนุญาตปลดกันครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เมียนเท่านี้แหละครับปลาดุกเอ้าแต่ทีนี้มันรุ่นหมูรุ่นหยังมันอีก มื้อนี้เขาบ่ได้กินครับปล่อยลงไปก่อน ไปลาไป เออ อยู่นี่เด้อ อยู่นี่บ่กินบ่นี่ก็ได้ ทุลักทุเลอีหลีเนาะคอนเทนต์นี่ เอาพี่น้องเอารุ่น เป็นน้ำเบ็ดบ่บ่กิน ครับหมองมันบ่อนดีๆครับ ของพี่ดู โอ้โห บ่ได้จังหวะเอาไหม นั่นเด้โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว ทำมาหยอกปลาเล่นเนาะ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทางพี่ดูบัดนี้ ขอตัวเดียวสุด สุดท้าย เออ นั่น โอ้ เพีย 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 เบ็ดบ่อยู่ครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ให้เบิ่งบ่อปลาแบบเกษตรพอเพียงซื่อๆ ครับ มื้อนี้เฮาปลาดุก แล้วก็ปลาสลิดอยู่ทางในนี่นะครับ เวลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮาก็ตักขึ้นไปกินเลย บ่ได้เฮ็ดไปขายไสนะครับ เวลาแขกไปไทมาก็ตักขึ้นมาจี่มาเผามาลาบมาหยังกินนะครับ โอเคครับพี่น้อง ลงท่ง Channel มื้อนี้ก็มีแนวให้เบิ่งส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ให้เบิ่งบ่อปลานะครับ วิถีของเกษตรอีสาน มีบ่อปลา มีเกษตร พืชผักสวนครัวนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งปลาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็บ่ได้เอาไปกินแล้วครับ มื้อนี้ให้เบิ่งตัวอย่างกันซื่อๆ นะครับ เฮาก็มีแค่บ่อส่ำนี้ก็สามารถที่จะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้นะครับ เป็นแบบเกษตรนะครับ พอเพียง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับลงท่ง Channel เฮาสิพากันไปเฮ็ดอิหยังต่ออีกก็ติดตามในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนำแน่เด้อพี่น้องเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากไปด้วยบ่อปลานะครับ สวัสดีครับ